มีมีอะไรเหรอครับคุณลูก ทำไมเหอเลือดซวนถึงได้ออกมาจากห้องนั่งเล่น ดูเหมือนว่าเขาจะมาหาซูซูเฉียเพราะข่าวบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนะครับว่าข่าวอะไร ซูซูเฉีย กับเหอเลือดซวนอีกแล้วดูเหมือนว่าเย็นนั้นจะไม่สนใจคำพูดของเราเลย คุณคุณลูกครับแย่แล้วคือว่าข่าวมัน มีอะไร ข่าวนี้พาดพิงถึงคุณด้วยครับ นี่มัน เฮ้อกล้าเขียนข่าวแบบนี้ คนพวกนี้กล้าดีนี่ คุณคุณลูก ถอนข่าวทันที ทำลายชื่อบุคคลที่โพสต์ข่าวนี้ออกมา และอย่าปล่อยให้ไปแม้แต่คนเดียว แล้วก็สืบหาคนที่ ให้ข่าวนี้กับนักข่าว ฉันจะให้มันชดใช้ ครับ ใครเป็นคนเขียนข่าวนี้กันนะ กล้ามาทำให้คุณลูกโมโหร่นหาที่ตายจริงๆ เนื้อหาของข่าวนี้เขียนขึ้นมาเพื่อทำให้ซูซูเฉียเสียหาย เป็นฝีมือใครกันแน่ เอ๊ะ ลู่ลู่หยาน ซูซูเฉีย ลู่หยานทำไมคุณถึงมาที่นี่ได้ อยากจะใช้ห้องนั่งเล่นเหรอคะ ฉันเพิ่งใช้เสร็จพอดี คุณจะ เธอยังใช้ไม่เสร็จ พวกเรามาใช้ห้องต่อกันเถอะ เอ๊ะ คุณลากฉันทำไม เดี๋ยวสิ ซูซูเฉียเมื่อกี้ เธออยู่กับเหอลั่วซวนอีกแล้ว เออคือเขามาคุยกับฉันเรื่องข่าว แย่แล้วลู่หยานจะคิดบัญชีกับฉันแล้ว ซูซูเฉีย เรื่องข่าวนั้น เฮ้ สุภาพบุรุษเขาไม่ลงไม้ลงมือกับผู้หญิงหรอกนะ เรื่องข่าวนั้นเธอไม่ต้องกังวลหรอก ฉันจะจัดการเอง เอ๊ะ คุณไม่ใช่จะลงไม้ลงมือกับฉันหรอกเหรอคะ ลงไม้ลงมือซูซูเฉียสำหรับเธอแล้ว เธอเห็นฉันเป็นผู้ชายขยะที่ลงไม้ลงมือกับผู้หญิงหญิงหรือไง ไม่ค่ะไม่ค่ะ สำหรับฉันแล้วคุณลูกเป็นสุภาพบุรุษปฏิบัติต่อคนอื่นราวกับสายลมในฤดูใบไม้ผลิ เป็นคนที่โน้มน้าวผู้คนด้วยเหตุผลเสมอ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ เธอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ แล้วถ้า เปรียบเทียบระหว่างฉันกับเหอลั่วซวนล่ะ เหอลั่วซวนเขาก็เป็นแค่ดารา ที่ขายหน้าตาก็เท่านั้นเอง จะมาเทียบกับคุณได้ยังไงล่ะคะ พูดตามตรง คุณลูกเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย เหอลั่วซวนขอโทษนะ เราให้ฉันผ่านพ้นภัยพิบัตินี้ไปได้ แล้วฉันจะเลี้ยงข้าวนายเป็นการชดเชย อย่างนี้นี่เอง คำพูดจากอกแบนๆของเธอ ฉันเชื่อ คำพูดจากใจไม่ใช่จากอกแบบนั้นนะ อีกอย่างฉันไม่ได้แบนสักหน่อย ฉันโตแล้วนะ ถ้าคุณไม่เชื่อ อยากจะให้ฉันทดสอบดูเหรอ งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ ไม่เอา หยุดนะ ล้อเล่นน่ะ นี่ก็ได้เวลาแล้ว กลับไปพักผ่อนเถอะ เอ๊ะ ยอมปล่อยฉันไปง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ ดูเหมือนเธอจะไม่อยากให้ฉันไปสินะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราอยู่ด้วยกันต่อก็ได้ มาไม่ดีกว่า ฉันควรจะกลับบ้านแล้วจริงๆ ต้าป่ายังรอฉันอยู่เลย ลาก่อนค่ะ คุณลูก วันนี้ลู่หยานยอมปล่อยเราไปง่ายๆเลยแฮะ แปลกจริงๆ ในเมื่อเธอเห็นเราเป็นคนดีมีมารยาท เราจะต้องไม่ทำให้เธอผิดหวังเด็ดขาด แต่ว่าเรื่องข่าวนั้นคงไม่ง่าย ซูซูเชียอาจจะต้องเจอกับปัญหา เราจะต้องเตรียมตัว บ้านถัง อะไรกัน ประธานลู่ช่างเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนและเอาใจใส่จริงๆ อยากจะสิงร่างผู้หญิงคนนั้น การค้นหายอดนิยม ประธานบริษัท เจ เค ลู่หยาน เห็นอกเห็นใจพนักงาน ฉันว่าแล้วเชียว เป็นไปไม่ได้ที่คุณลู่ผู้สูงส่งจะไปทะเลาะกับใคร เพราะความหึงหวง เทพบุตรแห่งเสียงเพลงกับสาวปริศนาที่เป็นเพื่อนกันมานาน ผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่เพื่อนกับเทพบุตรแห่งเสียงเพลงหรอกเหรอเนี่ย งั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อย นี่เหมือนว่าฉันจะเข้าใจเธอคนนั้นผิดไป เข้าใหญ่ขนาดนี้แต่กลับถูกระงับได้ในภายเดียว ภายในวันเดียว ดูเหมือนว่าจะเป็นลู่หยาน แต่ว่านะซูซูเฉีย เธอคิดว่าเรื่องนี้มันจะจบแค่นี้งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอได้รับรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าพลังของแฟนคลับเอง ฉันได้ที่อยู่ของยายผู้หญิงที่อ่อยพี่หลัวซวนแล้ว ที่อยู่คือ วันนี้เรากลับซะเย็นเลย ต้าป่ายคงไม่เป็นห่วงหรอกมะ นางแพทย์สยา หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ พวกคุณเรียกฉันเหรอคะ แกล้งโง่อะไรอยู่เหล่านั้นแหละ ยายจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จับปลาสองมือ พวกคุณเป็นใครกัน ฉันไม่รู้จักพวกคุณด้วยซ้ำ ถ้าไม่จู่ๆมาด่าฉันแบบนี้ ประสาท พวกคุณรีบกลับไปจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นฉันจะร้องขอความช่วยเหลือแล้วนะ ยังจะเสแสร้งทำเป็นไม่รู้อีก คิดซะว่า คิดว่าจะไปง่ายๆ ได้งั้นเหรอ เธอใช้ใบหน้าสวยๆ นี้ไปอ่อยพี่หลัวซวนใช่ไหม อะไรนะ สองคนนี้เป็นแฟนคลับของเฮอหลัวซวนเหรอ เพราะเธอกำลังเข้าใจผิดเรื่องของฉันกับเฮอหลัวซวน อาหนิง อย่ามัวพูดมากเลย เราต้องรีบนำความยุติธรรมขึ้นมาให้พี่หลัวซวนให้ได้ เฮ้เฮ้ พวกคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันกับหลัวซวนเป็นแค่เพื่อนกัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณคิด เพื่อน คนอย่างเธอคู่ควรจะเป็นเพื่อนพี่หลัวซวนงั้นเหรอ พี่หลัวซวนคือบัวหิมะในแดนสวรรค์ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เย่อหยิ่ง ไม่มีใครมีคุณสมบัติที่จะเป็นเพื่อนกับเขา สมองของคนพวกนี้ความคิดสุดยอดจริงๆ คงใช้เหตุผลไม่ได้ ใช่แล้ว คนที่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนของพี่หลัวซวน พวกเราจะต้องจัดการทิ้งให้หมด เอ๊ะ เสียงนี้มัน ฉันขอแนะนำให้พวกคุณรีบไปจากที่นี่ซะดีกว่า ไม่งั้นมันจะจบไม่สวยแน่ ความตายอยู่ตรงหน้าแท้ๆแล้ว ยังจะปากดีอีก ร่นหาที่ตายชัดๆ เธอกำลังขู่ใคร ฉันจะบอกให้นะ วันนี้ไม่มีใครช่วยเธอได้ทั้งนั้น ใครกล้ารังแกเสียเชียหืม ลุยเลย องค์หญิง ไปสั่งสอนพวกเธอซะ หมาอะไรกันเนี่ย ช่วยด้วย แม่จ๋า หนูโดนหมากัด ฉันเตือนแล้วนะ ไม่ฟังเอง พอแล้วองค์หญิง องค์หญิงเก่งมาก เสียชีเชียไม่เป็นไรนะครับ มามีไม่เป็นไรจ้ะ ต้องขอบใจต้าป่าจริงๆ ที่มาช่วยมามีเอาไว้ทันเวลา มันเป็นหน้าที่ของต้าป่าอยู่แล้ว ต้าป่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเสียชีเชียเป็นอันขาด กล้าสั่งให้หมามากัดฉันงั้นเหรอ นางแพทย์สยาไปตายซะ หืม เสียชีเชียระวัง ต้าไป โอ๊ย ต้าไป ต้าไปเป็นยังไงบ้าง อย่าทำให้หมามีตกใจสิ เจ้าหมาบ้า ไปให้พ้นนะ องค์หญิง <laughs> เห็นแก่ความเก่งของฉันหรือยัง ฉันจะบอกให้นะ ไม่ว่าจะคนหรือหมา ถ้าใครมาขัดขวาง ฉันจะฆ่าทิ้งให้หมด นี่เธอกล้าทำร้ายลูกชายของฉัน ฉะ ฉันทำแล้วมันทำไม เธอบังคับฉันเอง ฉันก็จะฆ่าเธอด้วย สายตาเยนี่น่ากลัวชะมัด ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าฉันให้ตายเลยนะ เพราะถ้าฉันไม่ตายแล้วก็ ฉันจะเอาคืนให้ลูกชายของฉันให้ถึงที่สุด นางพัสยา แกกล้าขู่ฉันงั้นเหรอ งั้นแกก็ตายไปซะ เดี๋ยวนี้เลย เซชิเฉีย รีบหลบไป เราจะให้ต้าปายบาดเจ็บอีกไม่ได้ หืม แกเป็นใคร คนที่จะฆ่าเธอไง ฮะ ลู่หยาน ว้าว คุณลุง นอกจากจะหล่อแล้ว ยังต่อสู้ได้เท่อีกนะครับเนี่ย แย่แล้ว เขาเห็นหน้าเราแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร กล้ามาทำร้ายผู้หญิงของฉันแบบนี้ ดูเหมือนว่าเธอจะอยากตายมากสินะ อ้า เจ็บ เจ็บ เขาคือลู่ลู่หยาน ลู่หยานกับนางเพชรสยานั่นเกี่ยวข้องกันจริงๆด้วย แย่แล้ว ไปทำให้ลู่หยานโกรธซะแล้ว รีบหนีก่อนดีกว่า คิดจะหนี อะไรกัน คุณคุณลู่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เธอเป็นคนลงมือ ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน พาตัวไป ครับ ไม่นะ คุณลู่คะ ฉันสำนึกผิดแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ พวกแกหมาหมูนี่หว่า ฉันไม่ยอม ถ้าเก่งจริงก็มาสู้ตัวต่อตัวสิ ซูซูเฉีย เธอไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เป็นไร แต่ต้าปาย อะไรกัน ต้าปายทำไมหน้าเต็มไปด้วยเลือดแบบนี้ล่ะ แย่แล้ว เขาได้รับบาดเจ็บ คุณลุงครับ ผมไม่เป็นไร แค่เลือดที่มือไปโดนหน้านะครับ สำเร็จ คุณลุงดูไม่ออกละ เลือดออกเยอะขนาดนี้ จะไม่เป็นไรได้ยังไง ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ คุณลุงครับ องค์หญิงก็บาดเจ็บ อุ้มองค์หญิงไป ครับ โรงพยาบาล องค์หญิง ฉันขอโทษ พวกคุณเป็นพ่อแม่กันยังไง ทำไมถึงปล่อยให้เด็กบาดเจ็บถึงขนาดนี้ ไม่มีความรับผิดชอบกันจริงๆสินะ เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราดูแลลูกได้ไม่ดีเอง คือว่าคุณหมอคะ ไม่ทราบว่าลูกชายของฉันเป็นอะไรมากไหมคะ จะเป็นรอยแผลเป็นไหม เขาเป็นผู้ชาย ในอนาคตเขาต้องมีแฟน แต่งงาน ทำงาน หากมีรอยแผลเป็น เสี่ยวฉีเฉียถามแบบนั้นกี่รอบแล้ว น่าจะรอบที่สามนะ เรื่องแผลผมจัดการเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องห่วงนะ จะไม่เป็นรอยแผลเป็นแน่นอน ดูแลลูกให้ดีๆ ให้เขากินข้าวให้ตรงเวลา อย่ากินของเผ็ด ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอ ฉันจะให้เขากินข้าวตรงเวลาแน่นอนค่ะ ต้าปายยังเจ็บอยู่ไหม ไม่แล้วครับ หมอฉีดยาชาให้ผมแล้ว เฮ้ย ดีนะที่เมื่อกี้ขอแมสกับหมอมา ไม่อย่างนั้นคุณลุงจะต้องเห็นหน้าเราแน่เลย ต้าปาย คราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ การปกป้องลูกเป็นหน้าที่ของมามี ลูกจะมาบาดเจ็บเพิ่มช่วยมามีได้ยังไงกัน การปกป้องเสี่ยฉีเฉียก็เป็นหน้าที่ของผมเหมือนกัน จะให้ผมยืนดูคนอื่นรังแกเสี่ยฉีเฉียได้ยังไง ถ้าหากต้องเห็นเสี่ยฉีเฉียเจ็บ ผมยอมเจ็บแทนดีกว่า สองคนนั้นถูกจับตัวไว้แล้ว ฉันจะให้พวกเธอต้องชดใช้อย่างแน่นอน ขอบคุณฮะ ลู่หยาน ซิซูเฉีย จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอต้องบอกฉันทันที อย่าได้ฝืนตัวเอง เข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจแล้ว มามิ คุณชายน้อย ผมได้พานายน้อยมาส่งตามคำสั่งของคุณแล้วครับ ซิ่งเฉิน มามิ ผมได้ยินว่าเกิดเรื่องขึ้นกับมามิ มามิบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ มามิมีรอยแผลเป็นหรือเปล่า มามิเป็นผู้หญิง ในอนาคตจะต้องมีแฟน จะต้องแต่งงาน ถ้าหากมีรอยแผลเป็นแล้วก็ ฉันคิดว่าจะจบแล้วซะอีก ได้ยินจากซินเฉินอีกรอบ เออ <laughs> มามีเก่งจะตายไป จะบาดเจ็บได้ยังไงล่ะจ๊ะ อีกอย่างมามีก็มีต้าป่ายเขาปกป้อง ใช่แล้วครับ การที่เสี่ยฉีเฉียปลอดภัยต้องขอบคุณผม หากไม่ใช่ผม กล้าหาญและเข้าไปช่วยได้ทัน คนที่ต้องนอนร้องไห้ในตอนนี้คงจะเป็นเสี่ยฉีเฉียไปแล้ว ผู้ช่วยแค่บอกฉันว่าเกิดเรื่องกับหมามิยังไม่ถึงเลยว่าซือจินปายจะได้รับบาดเจ็บเพราะปกป้องหมามิ หรือว่านายคิดจะให้ฉันเรียกนายว่าพี่จริงๆ จริงสิ พวกเธอยังไม่รู้จักกันสินะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จัก เด็กคนนี้ชื่อซือจินปาย เป็นลูกชายของหมามิ ต้าปาย นี่ลูก ซิงเฉิน ลูกฉันเอง จากนี้ไปพวกเธอก็เป็นพี่น้องกันแล้วนะ ทำความรู้จักกันไว้ เฮ้ จะว่าไปแล้ว daddy ยังไม่รู้นี่นะ ว่าเรากับซือจินปายรู้จักกันตั้งนานแล้ว ดูเหมือนว่าคุณลุงสุดหล่อจะยังไม่รู้เรื่อง งั้นพวกเราก็ต้องเก็บเป็นความลับให้ดี สวัสดีเจ้าน้องชาย ฉันต้าไปจากนี้ไปนายเรียกฉันว่าพี่ชายก็พอ ซือจินปาย เจ้าจริงเจ้าเจ้าเล่ห์ ต้าปายกำลังพูดกับลุงอยู่นะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น ยังต้องให้พ่อสอนเรื่องมารยาทอีกเหรอ เออ พวกเขาก็เพิ่งจะรู้จักกัน คุณอย่าเข้มงวดนักเลย แล้วเดี๋ยวเด็กๆทั้งสองคนก็สนิทกันเองแหละค่ะ เดิมทีแล้วต้าปายกับซิงเฉินก็ยังเถียงกันมาตลอดว่าใครควรจะเป็นพี่ชาย ต้าปายนี่จริงๆเลย คิดจะอาศัยโอกาสนี้โกงซิงเฉิน เจ้าน้องชายทำอย่างนี้อย่างล่ะ หรือว่าซิงเฉินจะรับไม่ได้ที่จู่ๆตัวเองก็มีคนในครอบครัวมาเพิ่ม เออ สวัสดีพี่ชาย เห็นแก่ที่นายปกป้องหมามีได้สำเร็จ ฉันจะทน เห็นแก่ที่หมามีกับ daddy อยู่ตรงนี้ ฉันจะทนอีก ฉันจะทน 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 ซื้อจิ้นไป คอยดูเถอะ แค่นี้ต้องชำระ สิบปีก็ยังไม่สาย เฮ้ เจ้าน้องชายนี่เชื่อฟังจังเลย จากนี้ไปพี่จะคอยดูแลนายเอง สองคนนี้ ต้องแบบนี้สิ จากนี้ไป พวกเธอก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ คุณลูกครับ ยังมีอีกเรื่อง เราสืบหาเบาะแสของฆาตกรตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังได้แล้วครับ คุณคิดว่า ไปคุยข้างนอก เรื่องนี้ให้เราจัดการคนเดียวก็พอแล้ว จะให้ซือซูเฉียกับเด็กๆมาเป็นกังวลไม่ได้ เจ้าน้องชายมาเล่นกันเถอะ ว่ามา คือเจียงไหลู่เธอบอกว่าที่เธอรู้ที่อยู่ของคุณสือเพราะมีหมายเลขนิรนามส่งที่อยู่ให้เธอ หลังจากที่พวกเราตรวจสอบที่อยู่เบอร์โทรนี้ก็พบว่าตำแหน่งนั้นคือบริษัทของผู้จัดการของคุณถัง บริษัทของผู้จัดการของถังซืออยู่ แล้วมีหลักฐานอีกไหม ถังซืออยู่ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้สินะ ตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นคนทำ แต่ขอเวลาพวกเราอีกสักนิด รับรองว่าเราจะหาฆาตกรตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังได้แน่นอนครับ ถ้าหากเป็นคุณถังจริงตระกูลลู่กับตระกูลถังถือเป็นมิตรสหายกัน สืบหาต่อไปแล้วก็ยุติธุรกิจทั้งหมดกับ เจ เค และตระกูลถังทันที และปล่อยข่าวออกไป หากใครกล้าเป็นคู่ค้ากับตระกูลถังถือว่าเป็นศัตรูกับลู่หยาน ทางซื่ออยู่ ถ้าเป็นเธอจริงๆ ฉันจะทำให้เธอต้องรู้สึกเสียใจที่ต้องเกิดมาบนโลกนี้ แต่ว่าเรายังไม่มีหลักฐานว่าคุณถางเป็นคนทำเลยนะครับ ถ้าหากนายท่านรู้เรื่องนี้เข้านายท่านจะทำยังไง หากฉันลู่หยางคิดจะลงมือ จำเป็นต้องใช้หลักฐานด้วยหรือไง ครับ มันก็จริง ถ้าหากคุณรู้ต้องใช้เหตุผลในการลงมือแล้วก็งั้น การที่ฝนจะตกก็คงต้องมีเหตุผลแล้วนะ ลู่หยาน เอ๊ะ เหอเล่อซวน นายมาทำอะไร ลู่หยาน ฉันได้ยินว่าต้าปายได้รับบาดเจ็บ ก็เลยมาเยี่ยม โปรดหลีกทางให้ฉันด้วย การที่ลู่หยางอยู่ที่นี่เกรงว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ต้าปายได้รับบาดเจ็บ ฮึ มาหาต้าปายจริงๆน่ะเหรอ ฉันว่านายมาหาซูซูเฉียมากกว่ามั้ง ไม่จริงนะ เราแค่มารายงานเรื่องงาน ก็ต้องมาเจอกับเรื่องดราม่าเหรอเนี่ย รีบไปจากที่นี่ดีกว่า เรื่องของต้าปายฉันเองก็มีส่วนผิด ฉันต้องขอโทษกับต้าปายและซือซูเฉีย ตอนนี้คุณลู่จะหลีกทางได้หรือยัง ขอโทษ เหอลั่วซวน นายรู้บ้างไหมว่าแฟนคลับบ้าๆของนายถึงกลับใช้มีดทำร้ายซือซูเฉีย แล้วนายรู้ไหมว่าเพื่อปกป้องซือซูเฉียแล้วต้าปายต้องบาดเจ็บจนเจ็บแขนน่ะ จนเย็บแขนน่ะ ถ้าหากไม่ใช่เพราะฉันไปที่นั่นทันเวลาแล้วก็ นายคิดว่าแค่นายขอโทษแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นหรือไง นายพูดถูก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะฉัน ฉันยอมรับผิด ยังไงซะก็ขอบคุณนายที่คอยช่วยซือซูเฉียกับต้าปายไว้ในครั้งนี้ นายไม่มีสิทธิ์มาขอบคุณฉันต้าปายกับซือซูเฉีย ที่ฉันช่วยซือซูเฉียกับต้าปายเพราะพวกเขาเป็นภรรยาและลูกของฉัน ตอนนี้นายก็ไสหัวกลับไปได้แล้ว ฉันไม่อยากเห็นคนตัวต้นเหตุนายปรากฏต่อหน้าต่อตาซือซูเฉียกับต้าปาย ตัวต้นเหตุงั้นเหรอ นั่นน่ะสินะ ถ้าไม่ใช่เพราะเราต้าปายก็คงไม่ต้องบาดเจ็บ ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะจัดการเรื่องนี้ให้ได้ ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้น จะให้ซือซูเฉียรู้ไม่ได้ว่าเหอเล่อซวนมาที่นี่ ไม่อย่างนั้นซือซูเฉียจะจ้างจะใจอ่อนและอาจเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ซือซินปาย เมื่อกี้เป็นเพราะ daddy อยู่หรอกนะ ฉันถึงได้ยอมให้ แต่ความจริงแล้วฉันต่างหากที่เป็นพี่ชาย เออเออเจ้าน้องชาย ในเมื่อนายเรียกฉันว่าพี่ชายแล้ว ฉันก็จะเป็นพี่ชายนายตลอดไปเลย ข้อสรุปได้ถูกตัดสินแล้ว นายอย่าดิ้นรนอยู่เลยนะ ฉันบอกแล้วไงว่าสถานการณ์มันบังคับ ฉันไม่มีทางเลือก นายมันขี้โกง แบบนั้นไม่นับนะ แต่ว่านะเจ้าน้องชาย เป็นลูกผู้ชายก็ต้องรักษาคำพูดสิ ในเมื่อกล้าทำก็ต้องกล้ารับสิ <laughs> หมอนี่ไม่หนักจังเลยแฮะ แต่ว่าได้ยินหมอนี่เรียกว่าพี่ชาย แค่นี้ก็คุ้มแล้วล่ะ ไม่เอา ไม่นับ ครั้งนี้ไม่นับ ซื่อจิ้นปาย อย่าได้คิดว่านายใส่แมสไว้แล้ว ฉันจะไม่รู้ว่านายกำลังยิ้มอยู่นะ ฉันจะถอดแมสปลอมๆนี้ของนายซะ เฮ้เฮ้เจ้าน้องชาย ลูกผู้ชายตัวจริงเขาต้องคุยกันด้วยเหตุผลสิ ฉันเป็นผู้ป่วยนะ ใครเขาทำแบบนี้กับผู้ป่วยกันบ้าง ซื่อชิงเฉียช่วยผมด้วย มีคนจะฆ่าลูกของคุณ เดี๋ยวสิ พวกเธอสองคน นาย ดูคนเจ้าอารมณ์อย่างนายสิ ต้องให้พี่ชายคนนี้สอนเรื่องการเป็นคนดีด้วยเหรอ เสือจินไป นาย แย่แล้ว